ระวังครับ คุณแก้ว นี่ ป้ามานีเป็นไงบ้างครับ
ของงีบแป๊บนึงอะ เติม ที่วัดอะเติมเห็นอะไรหรอ
ผมเห็นภาพขบวนคุ้มกันของชาติเนี่ย โดนโจมตีอะครับ
แล้วชาติเป็นไรป่ะ
คือ อันนี้คือไม่รู้เลยครับคือภาพมันไม่ชัดขนาดนั้นแล้วก็ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนหรือหลังอะ